สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Star UK Star TV นะคะ มาพบกันในแนว Beauty เช่นเคยนะคะสำหรับสาวผิวสองสีนะคะสตาร์อยากจะมาบอกว่ามี contour contour หนึ่งที่ชอบมากๆ แล้วก็ปลื้มมากๆนะคะ contour อันนี้นะคะ สามารถที่จะลบรอยแผลเป็นได้ แล้วก็สามารถที่จะ contour ให้เป็น shading เป็น contour ได้ง่ายๆมากๆเลยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ นี่เลยนะคะ Fenty Beauty นะคะ เป็น contour Rihanna นะคะ อยากจะบอกว่าสีที่ใช้สำหรับสาวผิวสองสีนะคะ จริงๆตัวนี้จะเป็น contour สี Mocha นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสี Truffle นะคะ เป็นสีออก dark แบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับสาวผิวสองสีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสีมอคค่าแบบนี้ก็จะออกสี warm tone นั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะ warm ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับเอามา light ดั้งจมูก หรือว่าจะมาตรงร่องแก้มอะไรแบบนี้นะคะสำหรับใครที่หน้าเป็นแบบ ค่อนข้างที่จะอวบอิ่มนะคะเลยอยากให้หน้ามีเฉดมีมิตินะคะ สามารถที่จะใช้ contour ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะจะได้จะมาบอกว่านี่คือ contour ที่เราเลือกมาแล้วว่ามันสามารถใช้ได้แล้วก็มีไฮไลท์ด้วยแต่เดี๋ยวไฮไลท์เดี๋ยวตามมาดูกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้จะเอา contour สำหรับสาวผิวสองสีมาให้ดูนะคะว่าเออ เลือกใช้แบบไหนดีใช้ contour สีอะไรดีนะคะ แบบนี้เลยที่สตาร์อยากจะแนะนำนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วมาแบบสั้นๆนะคะ เอา contour มาให้ดูว่า แล้วก็เขาแบบค่อนข้าง clever นะคะ ตัว packaging เขาเป็นแบบ magnet เป็นแม่เหล็กนั่นเองนะคะ พออยู่เกาะกันแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งมัน cool มากๆเลยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะสตาร์แบบว่าเออหลงรักหลงรัก packaging หลงรักเนื้อครีมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาประกบกันแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันนะคะ เป็นอะไรที่ packaging น่ารักสวยงามนะคะ Fenty Beauty นะคะ อันนี้ก็สีประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็สีมอคค่าที่สตาร์บอกไปนะคะ ก็จะมีความ warm อันนี้ก็จะมีความ cool นั่นเองนะคะ โอเค ลาไปแล้ว แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ มาดูว่าสตาร์จะเอาเรื่องสวยๆ งามๆนะคะ มาบอกคุณผู้ชมว่าเออสิ่งไหนที่ใช้แล้วมันได้ผลสิ่งไหนที่ใช้แล้วมันเออไม่ค่อย work นะคะ แต่ตอนนี้ work นะคะสตาร์ก็ลองใช้มาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็แบบเออชอบรู้สึกแต่จริงเขามีมานานมากแล้วนะคะ Product อันนี้นะคะ ก็เลยยังแบบยังไม่ได้ไป ตำสักทีพอได้มาแล้วรู้สึกว่าเออหลงรักนะคะ ลองไปดูนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ โอเค มาชี้เป้าให้ไปเสียเงินอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย